รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอใจฟอร์มรามุส ฮอยลุนหลังทีมแพ้ รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตนพอใจกับความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าร่างใหญ่ชาวเดนมาร์กถึงแม้นักเตะเจออีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังหลังปีศาจแดงออกไปแพ้เชลซี 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายของฤดูกาล 2024-25 เกมนี้หัวหอกวัย 22 ปีได้เล่นอยู่ในสนามจนจบเกมแต่ไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียว เขาสู้ทุกจังหวะดวลกับคู่แข่งชนะบ้างแพ้บ้างแน่นอนว่าเขาต้องปรับปรุงเรื่องการเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องปรับปรุงกันทั้งทีมนั่นแหละแต่ผมแฮปปี้กับเขานะเขาก็แค่ต้องทำงานหนักต่อไปเรื่อยๆกุนซือชาวโปรตุเกสวัย 40 ปีกล่าวหลังเกมแต่อโมริมมั่นใจว่าปีศาจแดงพร้อมสุดๆที่จะดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงเราจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อเป็นผู้ชนะในนัดชิงยูโรปาลีกผมมีความรู้สึกแบบนั้นเราพร้อมแน่นอนนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับอโมริมและฮอยลุนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ